วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับวันพฤหัสที่ 5 ธันวาคมครับวิเคราะห์ที่ช่องจอมันเต็งครับเพื่อนๆครับวันนี้มีพรีเมียร์ลีกครับบอลถ้วยอิตาลีบอลถ้วยสเปนครับบอลโปรตุเกสนะครับผมนะดูสถิติย้อนหลังในกลุ่มจอเลยครับผม @jbt8 jbt888 นะครับผมแอดไปดูบินได้เลยนะครับนะวันนี้เดี๋ยวมาหาตัวน่าลงทุนกันว่าตัวไหนที่ฟอร์มดีต่อเนื่อง head to head ดีราคาสมเหตุสมผลนะก็ ลงทุนทำอะไรต่อเนื่องมาดูว่ามีตัวไหนบ้างนะครับนะ ผมพาไปดูคู่แรกก่อนครับไปดูคู่ฟูลแลมเจอกับไบรตันครับคู่แรกเลยครับ ฟูลแลมปัจจุบันอยู่อันดับที่ 10 ครับเจอไบรตันอันดับที่ 4 ครับ ฟอร์มฟูลแลมเกมในบ้าน 6 แมตช์ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนไบรตันครับเกมเยือน 6 เกมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 เจอกันมาทั้งหมด 10 ครั้งครับฟูลแลมครับเข้าวินไป 9 ครั้งไม่เข้า 1 ครับแล้วก็ชนะไป 5 ครับผมนะเสมอ 4 แพ้ 1 ครับเกมในบ้านของฟูลแลม 6 เกมหลังสุดเนี่ยฟูลแลมเขาชนะไปที่ 4 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 1 ถือว่า head to head ไปทางฟูลแลมเกือบ 90% เลยสวยมากๆนะครับ ฟอร์มปัจจุบันของฟูลแลมครับ 10 เกมหลังสุดครับเข้าไป 6 ครั้งไม่เข้า 3 เจ๊า 1 ครับชนะไป 4 แพ้ไป 3 เสมอ 3 เกมในบ้าน 4 เกมฟูลแลมครับชนะนิวคาสเซิล 3-1 ครับแพ้วิลล่า 1-3 ชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 แพ้วูลแฮมตัน 1-4 ข้อดีคือสูงไอ4เกมในบ้านเนี่ยชนะไป 2 แพ้ 2 ข้อดีคือออกสูงหมดเลยนะครับ ส่วนโดไบรตันครับ 10 เกมครับนะเข้าวินไป 5 ไม่เข้า 5 ครับผมชนะไป 4 แพ้ไป 3 เสมอ 3 ครับเยือนแพ้เชลซีชนะนิวคาสเซิลแพ้ลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธครับเกมเยือน 4 เกมสูง 3 ต่ำ 1 นะครับ ฟูลแลมอีก 3 วันครับต้องเปิดบ้านเจออาร์เซนอลครับแล้วก็ไปเยือนลิเวอร์พูลบิ๊กแมตช์2เกมครับส่วนไบรตัน 3 วันครับไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะพักน้อยทั้งคู่นะครับ นักเตะฟูลแลมวันนี้ครับกองหน้าเป็นตัวของราอุลจิมิเนสครับแล้วก็สมิธโรครับผมนะอีโวบี้ครับแจ็คไอก็แฮร์รี่วิลสันนะครับผมนะตัวของซาซาลูกิตครับคู่กับตัวของอังเดเปเรราครับผมนะแบ็กซ้ายครับ ทางด้านของโรบินสันนะครับผมแอนโทนีโรบินสันคู่กับเคนนี่เตเต้ครับแล้วก็เซนเตอร์ 2 ตัวครับอิซาดิยอฟครับกับเควินบัสเซครับโกเป็นตัวของเบอร์นัตัวของเรโน่นะครับผมนะตัวเจ็บฟูลแลมครับ ไม่มีตัวสำคัญเจ็บเท่าไหร่นะแฮร์ริสันรีดทอมแคนนี่ ตัวใบแดงเป็นตัวหนึ่งส่วนไบรตันครับกองหน้า 2 ตัวครับจอเปโตคู่กับเดนิเอลเวลแบ็กนะครับผมแล้วก็กลาง 4 ตัวของไบรตันครับ ยาคุมามินเตครับยาซินอารีครับผมนะคาร์ลอสบาเดบ้าแล้วก็คาอุรุมิโตมะตัวเก่งของเราครับผมนะก็แบ็คขวาครับทาริกแรมชี่คู่กับเอสตูปินันนะครับผมเซนเตอร์ 2 ตัวครับผมนะทางด้านของยันปาโลฟานแฮกเกอร์ครับคู่กับอีกอร์จูริโอนะครับผมนะโกเป็นตัวของเบิร์กครับไอบาร์เบิร์กบรูเกนครับถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยครับผมนะตัวของไบรตันนี่ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่เลยครับ ตัวเจ็บไบรตันเยอะไหมภาพรวมถือว่าเยอะนะเป็นตัวที่เป็นตัวจริงของปีแล้วทั้งนั้นเลยครับอดัมเว็บสเตอร์เจมิลเนอร์นี่คืออันนี้เป็นกัปตันคนสอนมากกว่าครับซอรี่มาร์สครับผมนะภาพรวมนักเตะมีปัญหาทั้งคู่ครับผมแต่ถามว่าทีมเลย 95% ทั้งคู่ไม่น่ามีปัญหาเรื่องนักเตะครับ เจ็บพอกันใช้คำนี้ดีกว่าครับ วันนี้ราคาเปิดที่ฟูลแลมเปิดที่ราคาปอครับผมนะปอ-5นะครับ ถ้าไปดูบ้านฟูแล่มก่อนครับผมนะราคาปอปามีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ครั้งนะครับผมนะ6ครั้งนี้ก็เข้าวินไปทั้งหมด 3 ครั้งนะครับผมนะเข้าวิน 4 ครั้งไม่เข้า2-5มีทั้งหมด 3 ครั้งแพ้ไบรตัน 1-2 ชนะ 4-2 ชนะ 3-0 ข้อดีคือออกสูงบ่อย คือ head to head อ่ะตอนเนี้ยจาก head to head นะไปสูงได้เลยปอปาก็ดูดีกว่า 70-30 head to head ไปทางฟูแล่มครับ ปัจจุบันฟูแล่มครับ 6 เกมถ้าเป็นปอปามีครั้งเดียวครับชนะนิวคาสเซิล 3-1 ครับ-5 2-1เบรนท์ฟอร์ดสูงได้อยู่ดีนะครับ ส่วนไบรตันครับภาพรวมเกมเยือนปอปามี 2 ครั้งชนะนิวคาสเซิลแล้วก็ชนะบอร์นมัธ 1-2 ก็สูงได้ครับ-5ก็สูงได้ Head to Head คู่นี้จากราคาจากสถิติสูงน่าเล่นที่สุดครับผมนะก็สำหรับการลงทุนคู่นี้ผมแนะนำนะผมว่าสูงเนี่ยน่ามาแล้วสูงนี่น่าจะมาวินนะที่เราจะไปแล้วอยู่ที่ว่าต่อรองเนี่ยไปด้านไหนดีกว่าจากฟอร์มจาก Head to Head อ่ะผมว่าการทำเงินก็ อาการลงทุนครับผมการเข้าวินดีทั้งคู่ด้วยแต่เรื่องไปทางเจ้าบ้านดีกว่านี้หน่อยถ้าบวกกับ Head to Head อีกความพร้อมนักเตะราคาอะไรผมคิดว่าฟูลแลมราคาปอในบ้านน่าลงทุนครับคู่นี้ก็ไม่น่ามีปัญหาครับฟูลแลมครับราคาปอในบ้านน่าลงทุนครับผมนะ <coughs> ทั้งต่อทั้งสูงครับผมฟูลแลมครับคู่แรกครับ ไปดูคู่ที่2ครับเพื่อนๆครับ คู่ที่2ไปดูบอร์นมัธเจอกับสเปอร์ครับผมบอร์นมัธปัจจุบันอันดับที่13เจอสเปอร์อันดับที่7ครับผมนะฟอร์มสเปอร์6เกมเยือนชนะไปแค่2แมตช์เสมอ1แพ้ไป3ครับ เจอกันมา10เกมครับบอร์นมัธเจอสเปอร์10เกมเข้าวิน5แล้วก็ไม่เข้า5ชนะไป2เสมอ1แพ้ไป7ครับเกมในบ้าน5เกมก็บอร์นมัธชนะสเปอร์ไปครั้งเดียวแพ้ไป3เสมอ1ครับ ฟอร์มปัจจุบันบอร์นมัธครับ10เกมทำ10เกมเข้าไป5ครั้งไม่เข้า5ครั้งชนะไป4แพ้ไป5เสมอ1ครับเกมในบ้าน5เกมแพ้เชลซีทีมใหญ่ชนะเซาท์แฮมป์ตันชนะอาร์เซนอลด้วยชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยแล้วก็มีแพ้ไบรตันด้วยโอ้โหฟอร์มหลากหลายมากครับ ส่วนสเปอร์ครับ10เกมครับผมนะเข้าไป4ไม่เข้า6ครับชนะไป5แพ้ไป3เสมอ2ครับเยือนแพ้พาเรตแพ้การาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-0 นี้ก็แกว่งเหมือนกันครับ ถัดไปเจ้าบ้านบอร์นมัธครับต้องไปเจออิปสวิชอีก3วันนะครับผมส่วนสเปอร์ครับ3วันเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับ ดูนักเตะคู่นี้หน่อยครับเพื่อนๆครับผมนะมีพอดีมีเซนเตอร์ตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับ ของบอร์นมัธก่อนครับผมนี้กองหน้าเป็นทงเอวานิลสันคู่แล้วก็คู่กับตัวของแอนโทนีเซมันโยกับดองโกวัตาระครับผมแล้วก็กลางครับจัสตินไคเวิร์ดครับไรอันคริสตี้กับไทเลอร์อดัมชื่อเดิมๆนะครับผมนะแบ็ก2ตัวครับอดัมสมิธคู่กับมิรอสเกเกรสครับแล้วก็เซนเตอร์ครับเป็นมาร์กอสเซเนซี่กับอิลยาซาบานีครับผมนะซาบันยี่ทางอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยโกเป็นเกป้านะครับ ตัวเจ็บบอร์นมัธก็ที่น่าสนใจก็มีตัวของลุยส์นิเตราครับผมกับเรวิดคุกครับผมแล้วก็จูเลียนอาราโจนะครับ ส่วนสเปอร์ครับนะ3ตัวหน้าครับวันนี้คูรูเซฟกี้ครับนะคู่กับซองฮองมินแล้วก็หน้าเป้าครับเป็นโซลังเก แต่พวกนี้มันปรับอยู่แล้วไม่ต้องพูดมากเพราะว่า 3 ตัวนี้หัวครบหมดแล้ว แล้วก็กลาง 3 ตัวครับทางด้านของปาป้าซาครับนะคู่กับบิสุมาแล้วก็แมดดิสันครับผมแมดดิสันโหดนะตอนนี้นะแล้วก็ทางด้านของแบ็ก2ตัวครับนะตัวของเปโดโปโรครับคู่กับเดสตินีอูโดจีครับนะเซนเตอร์2ตัวครับตัวที่เพิ่งหาข้อมูลมาเมื่อกี้เลยครับผมนะตัวของดรากูชินคู่กับตัวของเบนเดวี่ครับโกเป็นฟอสเตอร์นะครับสเปอร์มีปัญหาใบแดงโรดิโกเบนตันกูนะครับนะมีปัญหาใบแดงตัวนี้นะที่เหลือก็ตามน้ำครับอิชาริสันครับผมนะฟันโดเฟนเจ็บโอโดเบิร์ตเจ็บครับผมนะ ตัวเจ็บเยอะของสเปอร์นะแต่ฟอร์มมันแกว่งอ่ะคือสเปอร์เป็นทีมนึงที่ฟอร์มแกว่งภาพรวมตั้งแต่ผมคิดว่ามีปัญหาพอกันแหละตัวสำคัญก็เจ็บพอกันไม่ได้ full team ทั้งคู่นะครับ <coughs> คือสเปอร์เป็นทีมหนึ่งที่ฟอร์มแกว่งมากชนะแมนซิตี้ได้แต่ว่าไปเปิดบ้านเสมอโรม่านะครับผมนะแล้วก็ล่าสุดเสมอฟูลแลมอีกครับผมฟอร์มแกว่งมากนะวันนี้ราคาเปิดที่สเปอร์ครับมาบุกมาต่อราคาเสมอขาวนะครับ Head to Head เจอกันครับราคาเสมอผมรับประกันว่าไม่มีแน่นอนครับราคาขาวเห็นมีทั้งหมด 5 ครั้งครับแล้วก็บอร์นมัธไม่เคยชนะสเปอร์ได้ราคาถือว่าถูกมากๆครับเพื่อนๆครับถูกมากๆนะครับ ฟอร์มของบอร์นมัธครับเกมภาพรวมราคาเสมอไม่มีเลยครับราคาขาวมี 1 ครั้งเจอไบรตันบุกมาต่อ 1-2 ค่อนข้างที่สูงครับ สเปอร์เกมเยือนภาพรวมราคาเสมอมี 1 ครั้งแพ้กาดา 3-2 ออกที่สูงด้วยครับผมนะถ้าคุณนี้แนะนำนะเอาตรงผมคิดว่าจากราคาออกมามันไปสเปอร์ยากฟอร์มก็แกว่งครับผมราคาออกมายิ่งเป็นราคาบอลแปลกด้วยนะนี่เขาเรียกว่าบอลราคาแปลกนะสเปอร์ไปเยือนชนะแมนซิตี้อ่ะแต่มาเจอบอลมัดราคาแค่เสมอครับผมนะ Head to Head บอลมัดก็แทบไม่ชนะสเปอร์เลยนะผมนะมันชัดเจนอยู่แล้วครับนี่คือบอลราคาแปลกเพราะฉะนั้นครับ ตามการลงทุนครับต้องไปบอลราคาแปลกบอลมัดเจ้าบ้านครับผมนะอย่างแย่สุดอะ2-2 2-2 แย่สุด 1-1 ก็แย่แต่ว่าอยากให้ 2-2 มากกว่าเพราะว่าอยากเชียร์สูง Head to Head โอกาสสูงก็ 60-40 สเปอร์ก็สูงบ่อยสูงได้ไหมสูงได้นะครับผมนะ คู่นี้ผมอยากเชียร์บอลมัดเจ้าบ้านแล้วก็สูงอะแต่ว่า 5 เกมสูง 2 ครั้งต่ำ3อะคู่นี้อยู่ท่านชอบครับผมผมว่าคู่ฟูลแลมจาก Head to Head จากสถิติออกมามันชัดเจนมากกว่าคู่นี้คู่นี้มันเป็นหนึ่งในบอลราคาแปลกเพราะฉะนั้นน่าลงทุนที่บอลมัดมากกว่านะครับผมนะเจ้าบ้านบอลมัดครับ มาดูบอลถ้วย 3 ตัว 4 ตัวมันจะเป็นบอลเนี้ยข้อมูลน้อยหน่อยนะไปดูบิ๊กแมตช์ครับลาซิโอเจอนาโปลีครับผมนะ ลาซิโอช่วงนี้บอกเลยว่าครับว่าแจกสูงนะครับผมนะ อันดับที่ 5 เจอนาโปลีอันดับที่ 1 ครับเกมในบ้าน 7 เกมชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 0 เจอนาโปลี 7 เกมเยือนชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 เจอกันมา 10 ครั้งลาซิโอเจอนาโปลีครับเข้าวิน 3 ครับไม่เข้าไป 6 แล้วก็เจ้าไป 1 ครับชนะ 3 แพ้ 6 เสมอ 1 เกมในบ้าน 4 เกมลาซิโอชนะไป 1 แพ้ไป 2 เสมอ 1 ครับ ฟอร์มปัจจุบันลาซิโอมันดีมาตลอดครับผมเพิ่งมาเป๋2เกมหลังสุดเองครับผมนะก็ 10 เกมเข้าวิน 6 ครั้งไม่เข้า 3 เจ้า 1 ชนะไป 7 แพ้ไป 2 เสมอ 1 ครับเกมในบ้าน 5 เกมของลาซิโอครับชนะไป 4 ครั้งก็เสมอบอลยูฟ่ากลับมาบอลลีกก็ออกสูงตามเดิมนะเขาเข้าสูงใน 5 ในลีกเข้าสูงมาเกือบทุกเกมเลยนะครับดูดีมากๆนะส่วนนาโปลีครับ 10 เกมเข้าวิน 8 ไม่เข้า 2 ชนะ 8 แพ้ 1 เสมอ 1 ฟอร์มดีครับ เกมเยือนบุกไปชนะเอมโปลีบุกไปชนะเอซีมิลานยันเสมออินเตอร์มิลานได้ก็บุกไปชนะโตริโน่ข้อเสียคือต่ำทุกเกมนะครับ <coughs> นี่เป็นบอลถ้วยนะครับลาซิโออีก 3 วันเจอกับนาโปลีในบอลลีกต่อโอ้โหนี่มามันแน่นอน <coughs> ตัวเจ็บลาซิโอมี 2 ตัวไม่ส่งผลเท่าไหร่นาโปลีแทบไม่มีตัวเจ็บเลยครับ ราคาเปิดลาซิโอเปิดบ้านต่อเสมอบวก 10 นะเรามาดูสถิติครับว่าถ้วยนี้เจอกันไหม1ครั้งนาโปลีเปิดบ้านชนะไป 1-0 ปี 2020 ราคาเสมอราคานี้เลยนะครับ ถ้าเป็นบ้านลาซิโอเจอนาโปลีคาเสมอครับแพ้ 0-3 ชนะ 1-0 แพ้ 1-2 0-0 ราคาขาวภาพรวมมี 5 ครั้งก็เข้าวินไป 2 ไม่เข้า 3 กลางๆ ฟอร์มปัจจุบันลาซิโอปีนี้เจอทีมใหญ่ครับเสมอเอซีมิลานครับ ชนะปอร์โต้ชนะโบโลญญาดูดีมากครับผม ชนะดูดีมากๆครับแล้วก็ <coughs> ราคาเสมอมี 1 ครั้ง 2-2 เอซีมิลานสูงได้แต่มันเป็นบอลถ้วยนะขอย้ำว่าเป็นบอลถ้วยบอลถ้วยอิตาลีบอลถ้วยลาซิโอไม่ค่อยดีครับนี่คือสถิติบอลถ้วยเขามันออกต่ำยูฟ่าก็ออกต่ำครับ <coughs> ส่วนตัวของนาโปลีครับภาพรวมเกมเยือนปีนี้เจอทีมใหญ่ครับเสมอยูเว่ได้ชนะเอซีมิลานเสมออินเตอร์ได้ราคาเสมอยังไม่เจอเลยครับผมราคาขาวเป็นรอง2ครั้งที่เจอยูเว่คือเสมอได้อะ คือสูงต่ำเนี่ยไม่น่าไปเหตุผลเพราะว่ามันเป็นบอลถ้วยก่อนครับแต่จากสถิติเจอกันน่ะ สถิติเจอกันน่ะเป็นนาโปลีที่ดูดีกว่านะครับนั้นคือคิดว่าลาซิโอปีนี้น่าจะห่วยบอลถ้วยนะ โคปา head to head ยากครับผมนะ ถ้าเกิดว่าอยากเชียร์จริงนะช่วงนี้ลาซิโอฟอร์มตกนาโปลีฟอร์มดีกว่าน่าลงทุนนาโปลีมากกว่าครับขอย้ำที่ไม่ไปสูงเพราะว่าเป็นบอลถ้วยเหตุผลผมมีแค่นี้เลยจากสถิติมันไม่ออกจริงๆครับผมนะถ้าเป็นบอลลีกผมยัดสูงไปแล้วคู่นี้ครับฟันธงครับคู่นี้น่าลงทุนที่นาโปลีครับ คู่ต่อไปดูแอตมาดริดครับบอลตัวของไอโกปาเดเรไม่มีอะไรมากครับก็ตามสถิติถ้าสถิติมันดีก็ยัดเลยนะครับ head to head ไม่เคยเจอกันครับฟอร์มแอตมาดริดเกมเยือน8เกมชนะ4เสมอ3แพ้1ได้12เสีย5ครับ ฟอร์มเจ้าบ้าน10เกมเข้าวิน4ไม่เข้า4เจ้า2ชนะไป4แพ้ไป2เสมอ4ครับ ดิวิชั่น3เพื่อนไกลมาก ไปดูฟอร์มแอตมาดริดครับ10เกมเข้าวิน6ไม่เข้า4ชนะ8แพ้2ครับ เดี๋ยวเอาบอลถ้วยให้ดูดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราเอาสถิติพวกนี้มาอ่านมันไม่ได้เป็นผลเลยครับเพราะว่าแอตมาดริดจะใช้นักเตะเด็กลงเยอะมากครับวันนี้ครับแล้วก็ราคาเปิดที่ แอตมาดริด ครับมึงนะโหราคาแอดมาดริดไม่ขึ้นมาให้ดูด้วยซ้ำครับเพื่อนๆครับนะไปมึงนะมีคู่ของ โซเซดาดมีครับ เซบียามีแต่ไม่มีราคาของแอดมาดริดให้ดูครับผมตัวนี้ขออนุญาตข้ามนะเพื่อนๆครับเช็คราคาสดไม่ขึ้นมาให้ดูเลยครับสถิติก็ไม่มีครับผมนะน่าจะต่อแพงแหละนะคู่นี้ก็ข้ามก่อนเดี๋ยวคู่นี้ถ้ายังไงราคาขึ้นมาเดี๋ยวอัปเดตกันในกลุ่มจอแล้วกันนะครับ <coughs> ไปดูคู่ต่อไปครับไปดูโซเซดัดครับผมนะไปเยือนคอนเควนเซ่นะครับผมมา Head to Head ไม่เคยเจอกันอยู่แล้วครับฟอร์มโซเซดัดตอนนี้10เกมเข้าวินไป7ครั้งไม่เข้า3ดูดีมากชนะไป7แพ้ไป3ครับผมนะราคาเปิดที่ 1.75 ลบ12ฝั่งนะครับผมก็ 1.75 ราคาถือว่าแรงสำหรับโซเซดัดนะ บอลถ้วยนี้โซเซดัดก็ถล่มไป0-5ครับส่วนเจ้าบ้านครับ บอลถ้วยนี้ชนะมา 1-0 ไอบิซ่านะครับผมนะไม่เคยเจอทีมใหญ่ก็ต้องมาวัดดวงอะว่าโซเซดัดจะทำเงินได้ไหมแต่ภาพรวมมันก็เจอทีมนี้มันยิงเจอทีมเล็กมันยิง3เม็ดเป็นประจำอะผมว่าถ้าลุ้นน่ะก็ลงทุนที่โซเซดัดลุ้นเบาๆลงชุดอะไรว่าไปแต่ว่าเต็งไหมก็เฉยๆนะครับผมนะเดี่ยวไหมก็ไม่น่าเดี่ยวครับ <coughs> ไปดูเซบีย่าครับนะคราวหน้าผมอาจจะไม่วิเคราะห์สเปนโกปาเดลเรย์เท่าไหร่เพราะว่า head to head มันไม่ค่อยมีให้ดูถ้าไม่มี head to head ข้อมูลน้อยการลงทุนอาจจะยังไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะครับนะ ฟอร์มเซบีย่าครับถ้วยนี้ครับนะ 0-3 รัโรซัสเข้ามาส่วนเจ้าบ้านเป็นไงบ้างครับเจ้าบ้าน 1-1 เสมอกอร์โดบาเข้ามานะครับนะวันนี้เซบีย่าตอน 1.5 ลบ10ครับ ฟอร์มเกมเยือนของเซบีย่า10 เกมเข้าวิน 4 ไม่เข้า 5 เจ้า 1 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 4 เกมนะครับผมนะ ภาพรวมบอลถ้วยชนะมาก็ตามน้ำครับผมนะถ้าเกิดว่าน่าลงทุนก็คิดว่าเซบีย่าบอลถ้วยมันยังต่อเนื่องคือเซบีย่ากับโซเซดัดอะเข้าวินมาต่อเนื่องในบอลถ้วยแล้วก็ลงทุนก็ทำกำไรมาต่อเนื่องเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้มีจุดด่างพร้อยอะไรให้เราสงสัยตัวเขาเท่าไหร่แต่มีตรงนี้แต่ยิงไม่ถึงนะ แต่ต่อ4เม็ดนะยิงไม่ถึงเมื่อกี้ลืมดูตรงนี้ครับต่อ4เม็ดนะครับนะแต่ว่าวันนี้แค่ 1.5 เองผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ คู่สุดท้ายดีกว่าครับไปดูโมไรเรนเซ่เปิดบ้านเจอสปอร์ติ้งลิสบอนครับเป็นลีกนอตโปรตุเกสครับนะเจ้าบ้านเกมในบ้าน5เกมชนะ3เสมอ2แพ้0ครับลิสบอนตอนนี้อยู่อันดับที่1ครับเกมเยือน6เกมชนะหมดเลยเสมอ0แพ้0ได้24ประตูเสีย3ดูดีมากๆครับ เจอกันมา10ครั้งโมไรเรนเซ่ครับทำเงินเขานับเข้าวินจากลิสบอนไป6ครั้งไม่เข้า4ครับเสมอ2แพ้ไป8ครับเกมในบ้าน5เกมครับเจ้าบ้านแพ้ไป3เสมอ2ครับ ฟอร์มปัจจุบันเจ้าบ้าน10แมตช์เข้าวิน4ไม่เข้า5เจ้า1ชนะไป5แพ้ไป4เสมอ1ครับเสมอฟามาริเข้าชนะซันตาคาราครับถล่มกิลเซนเต้3-2ชนะปอโต้ทีมใหญ่2-1ด้วยครับส่วนลิสบอนครับเพิ่งไปเป๋มาหลังจากลิสบอนเป๋แพ้ชนะ5ประตูครับยาวเลยครับผมนะ10เกมเข้าวิน6ไม่เข้า4ชนะ8แพ้2ครับเกมยัน4เกมหลังสุดชนะทุกนัดครับสูง3ต่ำ1นะ เจ้าบ้านครับอีก 9 วันครับเจอกับนาซีอองนาครับนะส่วนลิสบอน 5 วันครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอคลับบรูซครับ ตัวเจ็บก็เปโตรกอซงวิลของหน้าตัวเก่งนะครับนูโน่ซันโตสครับผมนะคอเรสมาแบ็คครับไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ ลิสบอนวันนี้เปิดที่ราคา 1.5 -5 นะครับ ไปดู head to head ครับ ถ้าเป็นลิสบอนมาราคาแพงๆ 1.5 ครับ 01 ลิสบอน 02 เอาดู-5ครับผม 00 23 โอ้โห ราคาลิสบอนไม่ค่อยน่าลงทุนเท่าไหร่จาก head to head นะ เจ้าบ้านปีนี้เจอทีมใหญ่ๆครับเจอต่องแทงลูกควบเสมอฟิก้าทำเงินจากทีมใหญ่ทั้ง 2 ครั้งเลยครับผมนะ ส่วนลิสบอนเกมเยือนครับราคาผมว่าราคา HDP มาตรฐาน ส่วนราคา-5มี 2 ครั้ง 02 กับ 24 ครับ ถ้าลงทุนเนี่ยดูตรงนี้ head to head ลิสบอนฟอร์มกำลังตกด้วย แล้วก็การทำเงิน 50-50 ครับ ส่วนฟอร์มเจ้าบ้านตอนนี้กลางๆลิสบอนมันเพิ่งเป๋มา 2 เกม ยังไม่ได้เล่นเกมเยือนเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมคิดว่าจาก head to head แล้ววันนี้ลิสบอนอาจจะไม่น่าไปเท่าไหร่ แต่จากสถิติเก่าก่อนที่เขาจะแพ้นะ เกมเยือนลิสบอนไม่มีปัญหาเลยนะผมชอบยิงไม่ถึงมีแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมขอไปตามสถิติปัจจุบันแล้วก็ head to head ครับผมคิดว่าเจ้าบ้านมีโอกาสจะทำเงินได้ มีโอกาสจะเข้าวินได้มากกว่าครับเพราะฉะนั้นก็เจ้าบ้านผมคิดว่าโอเคนะไม่น่ามีปัญหาครับน่าลงทุนครับวันนี้ขออนุญาตสวนครับผมโมนาเรนเซ่ครับแต่ว่าคงจะลงแค่ชุดครับคงจะไม่มานั่งเดี่ยวไปเพราะว่าการสวนลิสบอนปีนี้ที่ฟอร์มดีมากๆแต่ว่ามันเปลี่ยนโค้ชไงมันเลยมีปัญหาตรงนี้แหละแต่การสวนลิสบอนไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสำหรับนักลงทุนอยู่แล้วนะครับผมนะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับมาดูคอมเมนต์กันว่าตัวไหนน่าสนใจกันบ้างครับ เอาตัวแรกก่อนครับผมนะวันนี้ตัวแรกก็เชียร์ฟูลแลมครับอันนี้ราคาดี head to head ดีฟอร์มดีสมเหตุสมผลหมดฟูลแลมไม่น่ามีปัญหาครับ คู่2ครับบอร์นมัธครับคู่ที่3ครับผมคิดว่านาโปลีน่าจะมาดีกว่าในบอลถ้วยนะแล้วก็แอตมาดริดโซเซดัดเซบีย่าอันนี้คือมันว่าอะไรไม่ได้ครับบอลใหญ่เจอบอลนอกลีกครับผมนะแล้วก็สวนลิสบอนครับ สูงต่ำวันนี้มีฟูลแลมตัวเดียวที่เข้าตายครับแล้วก็ตัวที่ฟอร์มดีทำเงินต่อเนื่องสำหรับผมนะผมคิดว่าฟูลแลมมันกำลังดีครับ นาโปลีกำลังดีครับ แอตมาดริดก็ดีนะแอตมาดริดไม่ได้เสียหายเท่าไหร่ครับนะที่แบบมันทำเงินต่อเนื่องมาอยู่แล้วก็ตามได้เรื่อยครับแล้วก็มีแค่3ตัวนี้ที่ยังเข้าวินอยู่นะครับผมนะ วันนี้ทายผลนะผมคิดว่าเอามันๆแล้วกันครับนาโปลีลาซิโอสเปอร์บอลมัดแล้วก็ฟูลแลมไบรตันครับเงื่อนไขเดิมรางวัลเดิมครับเจอกันในกลุ่มจอนครับ JBT ตอง8 JBT 888ครับผมนะเงื่อนไขอะไรก็ติดตามได้ทายใน YouTube เลยง่ายๆครับผมนะเพื่อนๆครับนะ โอเคครับวันนี้ประมาณนี้ครับวันนี้ถามว่าบอลน่าสนใจไหมผมคิดว่าเป็นบอลถ้วยที่ลาซิโอเจอนาโปลีน่าสนใจมากนะนาโปลีวันนี้ดูดีมากๆเพราะมันเป็นบอลถ้วยด้วยครับสเปอร์เนี่ยราคาแปลกยากหน่อยแล้วก็ฟูลแลมเจอไบรตันนี่ก็สวยนะครับผมนะสำหรับบอลที่จะถึงอีกทีครับผมนะวัน นี้วันอะไรวะเนี่ย โอ้บอลอีกทีมหนึ่งใกล้เข้ามาแล้วครับผมวันศุกร์ครับแล้วก็วันเสาร์บอลช่วงนี้เตะเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ติดตามฝากติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดถูกใจฝากแชร์ด้วยก็ดีครับผมอันนี้ช่องใหม่นะช่องเก่าโดนแบนขออภัยด้วยนะครับผมนะใครจะติดตามอะไรก็แอดเข้ามากลุ่มจอนครับ JBT ตอง8 JBT 888ครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับท่านนะครับสวัสดีครับ